ไปดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะแน่นอนนะคะ
ค่ะ
นายกนี่มีอีกหนึ่งความสามารถที่หลายคนรู้กัน คือเรื่องของการแต่งเพลงคุณผู้ชม ถ้าจำกันได้นะคะ เพลงที่เป็นที่ฮือฮามาแล้ว ก็คือเพลงคืนความสุข เพลงนี้ใช้เวลาแต่งเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็ร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
ค่ะ
อีกหนึ่งเพลงคือเพลงเธอคือประเทศไทย แต่งมาเป็นของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปิดมาปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาพร้อมกับเพลงใหม่ <laughs> ชื่อว่าเพลงสะพานคุณธวรรัตน์
ค่ะ ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมานะคะทางนายกเขาก็ตั้งใจแล้วค่ะจะให้เพลงนี้เป็นเพลงที่สื่อความหมายนะคะถึงคณะรัฐมนตรีทุกคนบอกว่าอยากจะให้ทำตัวเป็นสะพานนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนข้ามผ่านไปสู่ช่วงเวลาที่มีความสุขข้ามผ่านอุปสรรคทั้งหมดไปให้ได้ค่ะแต่เรามาติดตามเรื่องนี้นะคะเป็นเพลงล่าสุดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่งออกมาค่ะวันนี้เอง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ปล่อยเพลงนี้มานะคะขับร้องโดยจ่าสิบเอกพงศธรพอจิตเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันค่ะ
อาจจะนานที่สู้เพื่อเธอเพื่อแผ่นดินที่แสนรักมันนานแค่ไหนรู้ไว้ไม่หวั่น หัวใจ เมื่อต้องเจอแม่น้ำเชี่ยวกรากอุปสรรคที่แสนยิ่งใหญ่จะพาเธอให้พ้นทุกภัยเช่นไร อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่งดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง
นี่แหละค่ะ เพลงใหม่ของนายกที่แต่งมานะคะ ชื่อว่าเพลงสะพานค่ะ นายกพูดสั้นๆง่ายๆนะคะ บอกว่าที่ต้องแต่งเพลงชื่อว่าสะพาน เปรียบเสมือนว่าสะพานพาคนข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกรากไปสู่ทางที่ดีกว่า พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นายกบอกด้วยว่า เพลงนี้แต่งขึ้นเพื่อต้องการใช้ทำความเข้าใจกับประชาชน กับคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงข้าราชการ ว่าวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเป็นปีที่สำคัญจะเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยตามที่ทุกคนต้องการ ซึ่งคอรอมอเนี่ยแหละค่ะ จะทำตัวเป็นสะพาน คือที่ที่ให้คนเหยียบย่ำก้าวข้ามพ้นน้ำที่เชี่ยวกราก หรืออุปสรรคสิ่งกีดขวางทั้งหมดไปให้ได้นะคะ
วันนี้ ปีหกสิบเป็นปีที่สำคัญที่เราจะเดินหน้าไปสู่การมีประชาธิปไตยอย่างที่ทุกคนต้องการนั่นแหละ เพราะฉะนั้นข้าราชการการเมืองก็คือครม.นั่นแหละการการปกติก็ต้องทำตัวเป็นสะพาน ผมใช้คำง่ายๆว่าสะพานก็คือที่ให้คนเขาเหยียบย่ำที่ให้คนเขาก้าวข้ามพ้นน้ำที่เชี่ยวกรากก็คืออุปสรรค สิ่งกีดขวางทั้งหมดไปให้ได้ ทุกคนต้องทำตัวเป็นสะพานไม่ใช่ผมคนเดียวไม่ใช่ผมแต่งว่าผมเก่งกาจสามารถไม่ใช่ ไอ้ที่ผมเขียนมาทั้งหมดผมเขียนให้คนทั้งชาติ เขียนให้คนทำงานนะ แล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมกันตรงนี้ทุกคนร่วมกันเป็นสะพานเพราะนั้นประชาชนก็อย่าแออัดในการข้ามสะพาน มันก็เหยียบกันตายอีกสะพานน่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดระเบียบกันให้ได้นะครับป่วยการที่ผมมาทะเลาะกับท่านหรือแบบอยู่ทุกวันทุกวันแบบนี้ผมไม่ไหว แต่ผมอดทน เพราะผมเป็นสะพาน ให้คนเขาก้าวข้ามเหยียบไป แล้วผมก็ ลุกขึ้นใหม่ทุกคราไง ผมท้อแท้ผมก็ไม่เคยท้อแท้เห็นไหม เนี่ยผมบอกครม.ผมแบบนี้
ค่ะวันนี้มีเนื้อเพลงบางส่วนที่ที่มาพูดคุยกับนักข่าวด้วยนะคะก็บอกว่าถึงแม้จะอดทนเท่าไหร่ก็พร้อมที่จะอดทนไปเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้แบบสวยงามนะคะแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเพลงนี้ใช้เวลาแต่งเพลงเท่าไหร่กี่ชั่วโมงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะความสามารถขนาดนี้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการที่จะมอบคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับเด็กๆทุกๆคนในประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งปีนี้ค่ะคุณผู้ชมความขวัญที่นายกรัฐมนตรีมอบให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะก็คือเด็กไทยใส่ใจศึกษาผาชาติมั่นคงค่ะซึ่งปีนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องการจะเน้นย้ำเรื่องของการพัฒนาประเทศเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะพูดถึงเพลงของนายกคุณธวัชรัตน์คะเดี๋ยวเพลงสะพานเชื่อว่าจะต้องติดหูพี่น้องประชาชนแน่นอนเพราะว่าหลายเพลงนี่ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนวัยเด็กวัยรุ่นวัยสูงอายุวัยผู้ใหญ่นี่ร้องได้กันหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่แน่ใจจะติดหูเหมือนกับเพลงคืนความสุขแหมที่คราวที่แล้วปล่อยซิงเกิลออกมาเพียงแค่แป๊บหนึ่งก็ติดหูได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ